โอ้ขาใหญ่เฮานอนเป็นตาแซ่บแท้ นอนหลับ ขาบ่ใหญ่แล้วขาน้อยแล้ว ขาเริ่มเหี่ยวแล้วเพิ่นเริ่มจ่อยแล้วยืดตัวนี้ยาวขลาดอยู่พู้นนะ ผู้บักสูง ผู้บักสูงหนึ่ง หุ่นเพรียวแล้วตอนนี้ หุ่นเพรียวสูง นอนหลับ นอนตั้งแต่บ่ายโมงพู้นนะ จนตอนนี้สี่โมงแลงแล้ว นอนหลับ มื้อนี้อากาศดี เพิ่นก็เลยนอนหลับเย็นสำบายเลย หาแต่มีแดดนี่เด้พี่น้อง มื้อเช้ากับตอนสายๆนั่นครึ้มเบิดมื้อเลย คือจั่งอากาศสิหนาว บรรยากาศโคกหนองนาเราหลังจากที่บ่ได้อยู่เดือนหนึ่งเต็มๆ เราก็ไปเกี่ยวข้าวสีข้าวซอยพ่อกับแม่อยู่สปป.ลาว หาก็ได้มานี่พู้นน่ะ ต้นไม้เราเข้าสู่ฤดูหนาวก็สิเริ่มแห้งเหี่ยวแล้ว เริ่มแห้งเหี่ยวเข้ามาแล้ว เริ่มใบเหลืองแล้วต้นไม้เรา สระน้ำ สระน้ำสิอยู่ส่ำนี้ยามแล้งกะ รดอยู่ส่ำนี้แหละ มันเป็นพักเด้นะ มันเป็นอีกพักหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปเป็นพักหนึ่ง น้ำก็สิขุ่นเพราะว่าปลามันคุ้ย กลับมาแต่สปป.ลาวก็มีหลายอย่างหลายแนวให้เฮ็ดเลยเพราะว่าเราบ่ได้อยู่เดือนหนึ่ง กลับมาฮอดก็ซ่อมท่อน้ำก่อนเพราะว่าท่อน้ำของเรามันซึม มันซึมแต่โดนแล้วล่ะหั้นบ่มีเวลาเฮ็ด บัดนี้พ้นแล้วก็บ่มีเวลาเฮ็ดแล้วหลายแนวเฮ็ด หาแต่ได้มาซ่อมเพราะว่าน้องที่เอาไปโรงเรียนตอนเช้ามันบ่มีน้ำอุ่นอาบ ก็เลยรู้ตนลูกก็เลยซ่อมน้ำ เพราะว่าตอนเช้ามันสิได้มีน้ำอุ่นอาบ ขาใหญ่เราก็หลับแล้ว เดี๋ยวจะไปเจาะเบิ่งเขยลาวหลับตั้งแต่หนึ่งโมงบ่ายโมงพู้นน่ะ จนตอนนี้สี่โมงแลงแล้ว น้องที่เอาก็ไปโรงเรียนพู้นละเลิกกะห้าโมงครึ่งเพราะว่าเรียนพิเศษ ตอนนี้ก็ทุกอย่างกลับเข้ามาสู่โหมดปกติคือเก่าพี่น้อง น้องปิ่นก็สิปลูกผักปลูกหญ้ากิน แล้วก็ส่งลูกเฮ็ดนำลูกเป็นแม่บ้านแม่เรือนเต็มตัวเลย ส่งน้องที่เอาไปโรงเรียน เก็บบ้านเก็บช่อง เดี๋ยวไปเจาะเบิ่งเขยลาวเพิ่นเฮ็ดอิหยัง บรรยากาศลมวีวี ลมวีวีแล้ว เริ่ม เข้าฤดู หนาวแล้วเด้แบบนี้พี่น้อง หาแต่มีแดดมื้อสวยนี่บ่มีแดดเลยเป็นบรรยากาศแบบว่า คันคน คันคนขี้คร้านก็สิเป็นบรรยากาศอยากนอนน่ะนะพี่น้อง คันคนมั่นก็สิ บรรยากาศอยากปลูกผักปลูกหญ้า มันเป็นก็เลยขุดแปลงไว้แล้ว ขุดแปลงไว้แล้วก็ปลูกผักหอมเนี่ยผักหอมไว้แล้วเพราะว่า เราอยู่ไกลตลาดเราก็ต้องปลูกผักปลูกหยังกินเพราะว่าคร้านเข้าไป คร้านเข้าไปตลาดบางเทื่อว่าหอมกำเดียวจั่งซี้ น้องปิ่นก็ได้ขี่รถเข้าไปซื้อจั่งซี้ อันนี้ผักหอมเราก็เลยมาปลูกมาเหน็บเอา มะฮุ่ง ต้นมะฮุ่งน้องปิ้นที่เอาลงนะ ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มใหญ่แล้ว ต้นมะฮุ่งเราทางนี้ที่น้องปิ้นปลูกแล้วก็ มันก็ เริ่มอยากสุดแล้วพี่น้องเริ่มอยากสุก สุกก็หลายสุกแล้วก็โล้นแล้วก็ ถึงแมงมันเจาะ บัดนี้ มันก็เริ่มอยากสุดแล้วเพราะว่ามันฮอดปลายมันมันก็บ่อยากงามแล้ว ปาถ้าไปจอบมันเคยเล่า เพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ทางหลัง เข้าสู่โหมดปกติ ของแม่ปิ้น <laughs> อยู่บ้านเลี้ยงลูก เฮ็ดแนวยากแนวกินส่งน้องที่เอาไปโรงเรียนแล้วก็ ปลูกผักดูแลเรือน เข้าสู่โหมดปกติแล้วเด้บัดนี้ นี่แปลงผักของเรา ตอนนี้กำลังสร้างดินอยู่ สร้างหน้าดินมาลง อันนี้เราตักผ้าเอาออกมา จากทางหลังซ่อมท่อน้ำไหม ท่อน้ำมันแตก ยังพันได้เอาดินมาลงเลย เดี๋ยวเอาดินมาลงแล้วก็ไปตักเอาขี้หมูเฮา ทางคุณขุดหลุมไว้แล้วไว้ปลูก บ่ปลูกกล้วยก็สิปลูกมะฮุ่ง ต้นกล้วยเฮา นี่ได้ปลูกผักใส่กระถางไว้แล้ว อันนี้เป็นผักหอม ผักหอมบัว ผักหอมบัวผักหอมแบง หัวน้อยๆนะเขาปลูกกินใบมัน ซื้อมาจากอัน เขาเจ้าขายอยู่ตลาด เพิ่นก็เป็นคนลาวคือกันนี่แหละเพิ่นขายของอยู่ตลาด น้องปิ่นก็เลยไปซื้อผักหอมแบงนำเพิ่นมาปลูก นี่อันนี้อีกหนึ่ง อีกอันหนึ่ง ปลูกใส่ท้อติดดิน แล้วก็ใส่กระถางยามเรายกไปนั้นไปนี้มันจะง่าย ยกไว้มุมนั้นมุมนี้ อันนี้ต่อน้ำประปา ต่อไม้ เพราะว่ามันหัวหาบ่เห็นเราฝังดิน คันได้ขุดกันมันมันก็สิเลิก ก็เลยได้ต่อไม้พู้นน่ะ อันนี้ขนาดขุดแต่มองอัน พอต่ออันนี้มันเด้นี่ ทางหลังน่ะโถมเบิดเลยนะ กำลังต่อท่อ สวัสดี
สวัสดีครับ
ฮ้อนปะ
กำลังสั่งภาพอยู่
<laughs> พี่น้องคอมเมนต์
กำลังสั่งภาพอยู่
ได้ผัวก็ได้ผัวสร้างภาพอยู่ว่าซั่นตัวน้องปิ้นว่าซั่นโอ
พี่ตน้
ย
กำลังสั่งภาพอยู่ เรื่องภาพที่สั่งเลยนะ
ของภาพที่สร้างดิ
เรื่องภาพที่สั่ง
นี่ละภาพที่สร้างพี่น้องจากที่เคยเป็นทงไฮทงนา
ทั้งเบิด ไม่มีอย่างเลย
เขาก็สร้างขึ้นมาจังซี่ล่ะ
ภาพที่สั่งด้วยมือเจ้าของ
อืม
นี่แหละคือภาพที่สั่ง พี่ตนพี่ตนน้องปิน <laughs> พี่ตนจากน้าเมียผม
ได้ผัวก็ได้ผัว สร้างภาพดิ
ไอ้ผัวสร้างภาพฮักโคกฮักเมียปานนี้นะ
กำลังต่อท่อ ไล่ต่อท่อไหมนางเอกน้อยเพิ่นบ่มีน้ำอาบตอนเช้า บ่มีน้ำอุ่นอาบเพราะว่าน้ำดึกๆมามันก็เบิดจักมันหัวใส่เฮาหาบ่เห็น หาบ่หัวบ่เห็น เพราะว่ามันได้ถมดินเนาะ
มัน มันเลิก
มันเลิก
มันเลิกหาบางหัวบ่เจอเลยต้องเดินใหม่ครับ เดินขึ้นมายังทึ่งมาแล้วครับ แล้วเขาส่อมมันจะได้ส่อมง่ายมันแล้วมันแตกตรงไหน
อืมวันนี้ นี่ เดินมาแต่พุ่นล่ะ เฮาก็เอาไว้น้ำตามหัวเฮาเลย
สร้างภาพด้วยนี่ สร้างภาพด้วยนี่สามมือเลย <laughs> คุณ
ต่อแต่มานี่ติ
คุณบักจกสร้างภาพอยู่นี่สามมือเลย สร้างเท่าแล้วอยู่
มื้อเช้านี่บ่มีแดดเด้เนาะอาจจะมีแดดนี่ล่ะ มื้อเช้ากับตอนสายนี่บ่มีแดด บัดนี้
หลายคนหลาย
หลายคนหลายคอมเมนต์ หลายความคิดเห็น
ผมว่า
เดี๋ยว ก็แล้วแต่เพิ่นสิว่าไปดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดหยังเฮารู้อยู่แก่ใจเฮา
สร้างภาพจนซอย พ่อเฒ่าจนแล้วเข่าแล้วสร้างภาพนะ
เพิ่นน่ะเดินใหม่เอาไว้ติดกับเรือนเลยเฮาบ่ถมดินแล้ว คันเฮาถมดินมันหัวจั่งซี้เฮาก็หาบ่เห็นมันลึก คันเอาไว้เทิงๆมันก็ ถูกแดดมันก็สิกรอบแหน่ ตาม อายุใช้งานมัน
เอาดินถมอยู่
ถมน้อยๆเอาเนาะ
พยายามตัดหญ้ามันยัง
อืม
ระวังหญ้า
ขาใหญ่ก็นอนหลับ บรรยากาศลมวีวี หญ้าพันธุ์ก็เริ่มเหลืองแล้ว อันนี้เป็นทั้งหลังบ้านของเฮา ที่มันหกๆนี่ก็สิเป็นทีกับเจ้าทีของเฮากันนี่ล่ะ ที่มีหัวอยู่นี่ มะกล้วยก็งามงามพุ่นนะหลังบ้านนะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศ
ได้ผัวรับผิดชอบลูกรับผิดชอบเมียแต่อีโตนขนาดเลยเมียผมเนี่ย
ฮะ <laughs>
โอ้ย สิวางไหนเนาะ <coughs> มีเมียน้อยห้าคนแม่นซั่น บ่สนใจลูกสนใจเมียว่าซั่นเออ พ่อว่านะ เอ้า เมียผมนอนอยู่นำคุมื้อเมียผมรู้จักอยู่ดอก เจ้าบ่ได้มานอนนำผมดอก เจ้าบ่รู้
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งโคกน้องนาเฮา เฮาบ่ได้อยู่เดือนหนึงเต็มๆเดี๋ยวเฮาย่างเลาะเบิ่ง ตอนนี้ น้องปิ่นก็ซื้อขี้ไก่ เริ่มใส่ปุ๋ยได้บัดนี้ใส่ปุ๋ยแล้วก็เฮ็ดสวนผัก ตัดกล้วยมาไว้ยังพอได้อัน เอามาไว้เลยตัดลงไว้แล้วล่ะแล้วก็เอาใบมันมาใส่อัน เอามาห่อง น้องปิ่นก็สิตัดใบตองตัดหยังมาห่อง จังเอาดินใส่ แล้วก็ไปเอาขี้หมูของเฮาอยู่ท้ายสวนพุ่นละ อันนี้เป็นบรรยากาศทางหน้า บรรยากาศทางหน้าสวนแทงน้ำของเฮา นี่ ระบบน้ำเราก็เดินเอง แทงน้ำนี่เฮ็ดเอง ตอนเฮามาอยู่แรกๆก็เป็นที่ไร่นา ลุบๆเป็นที่ไร่นาลุบๆอยู่จังซั่นล่ะ ต่ำๆอยู่จังซั่นล่ะ เฮาก็มาเฮ็ดแทงน้ำแล้วก็มาถมดินขุดสระ เฮ็ดกำแพงทั้งนี่ล่ะซ้ำนี่ ตอนนั้น ปักกัดตินทิพย์มาเพื่อสิมาฮอดคู่มือนี่ มาฮอดคู่มือนี่ก็ยัง ยังบ่ทันได้สบายดอกพี่น้อง มาฮอดคู่มือนี่ก็ยังปักกัดตินทิพย์อยู่ เพราะว่าเฮาเอาเงิน เอาเงินมาเฮ็ดบ้านอยู่เพราะว่าเฮาได้แต่ดิน แล้วบ่มีเงินเฮ็ดบ้านก็เลยไปเอาเงินมาเอาธกสมา แล้วก็ผ่อนบัดนี้ มาเฮ็ดเรือนอยู่ซะก่อนเพราะซั้น เฮาบ่มีเรือนอยู่แต่กี้ น้องปิ่นมาอยู่แรกๆน้องปิ่นก็อยู่ กระต๊อบน้อยอยู่ทางหั้นล่ะ แล้วก็ย้ายมา เป็นกระต๊อบน้อยสี่เสาตอนออกมาอยู่แรกๆเป็นกระต๊อบน้อย สี่เสาบ่ได้มีฝาแอ้มยามฝนตกฟ้าลม คันยามลมจั่งซี้ก็สิได้กางเต็นท์นอน พาน้องที่เอากางเต็นท์นอน ตอนน้องที่เอายังน้อยอยู่ตอนนั้นประมาณ สี่ปีนี่ล่ะสี่ห้าปีนี่ล่ะ สามสี่ปีน้องที่เอาตอนนั้น ก็เลยพาลูกกางเต็นท์อยู่ยามหนาวจั่งซี้คันยามฝนตกก็ได้ดึง ดึงที่นอนไปแจนึงฝนมันสาด ดึงไปดึงมาอยู่หั้นล่ะหม้องใดอั่นหลบฝนได้เฮาก็หลบ นี่มะกล้วยเฮาก็ บ่อึดแนวยากแนวกินมะกล้วยนี่กินบ่ทัน มันสุกหลาย นี่ มะกล้วยน้องปิ้นตัดลงแล้วเอาใบมันไปอั่น ใส่ อันนั้น ใส่หม้องแปลงผักน้องปิ้นเดี๋ยวน้องปิ้นจะไปแขวนไว้ มันใกล้เซียนอันนั้นละ ใกล้สิเหลืองแล้วบ่อึดมากล้วยกินพุ่นนะกินน้ำบ่ทัน เดี๋ยว สิลองเอาไปส่งตลาดเบิ่ง <laughs> แต่ปลูกมายังบ่ทันได้เอาไปส่งตลาดเลย ยังบ่เคยได้ลองเอาไปจักเทื่อ เดี๋ยวเราเอาไปส่งตามร้านเขาเจ้าขายแนวยากแนวกิน เพิ่นรับจั่งใด เพราะว่าเรากินบ่ทันไปแจกพี่แจกน้องแน่ในบ้านแน่ ไปให้ไอ้นกให้อัน ป้าอ้วนแล้วก็ให้ ย่าไข่ ทั้งในบ้านพุ่นล่ะไปแจกผู้นั้นผู้นี้กับเจ๊แก้วตา กินบ่ทันมากล้วยเฮา เป็นทางหน้า เป็นทางหน้าตอนนี้เริ่มแห้งแล้งแล้วเพราะว่า เข้าสู่ ฤดูใบไม้ร่นแล้วก็หนาวแล้วเด้บัดนี้ ขาใหญ่ก็นอนหลับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งโคกน้องนา อันนี้เป็นโซนที่น้องปิ้นสิปลูกผัก ปลูกผักขุดหลุมไว้แล้วน้องปิ้นขุดหลุมไว้แล้วว่า คันบ่ลงต้นมะฮุ่งก็สิ ลงต้นกล้วยว่าซั่นแต่ว่ากล้วยคือหลายล่ะ ลงต้นมะฮุ่งไว้กินนะวะนี่ต้นมะฮุ่ง ที่น้องปิ้นปลูกไว้ กลับไป อยู่ลาว เดือนหนึ่งมันก็เลยบ่มีคนรดน้ำให้ แห้งเหี่ยวเบิดพู้นน่ะ ต้นนี้บ่ค่อยงามปานใด เดี๋ยวเรารดน้ำใส่ปุ๋ยมันให้มันขึ้นขึ้นมา นี่ต้นนี้ก็งามอยู่ ต้นนี้ก็ เดี๋ยวน้องปิ้นสิขุดอ้อมอ้อมเงามันอีกแล้วก็เอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่พอดีหาแต่ออกไปเอาขี้ไก่มา ปลูกเป็นเที่ยวไปพู้นล่ะ อันนี้ซุ้มเก่า ทางหลังมันก็ยังอยู่ เดินเฮาก็กวางให้น้อง แอล ที ได้เล่นที่แอลเลิกเรียนมาพาน้องเล่น บรรยากาศเฮือนสองหลังอันนี้ครัว ตะกี้เป็นเฮือน ตะกี้เรามีกระท่อมอยู่นี่ กระท่อมอยู่นี่ พอดีเฮือนหลังนี้แล้วเราก็เข้ามาอยู่นี่ อันนี้เฮ็ดเป็นห้องครัวแล้วบัดนี้เฮือนครัวแล้ว บรรยากาศก็สิประมาณนี้ เฮือนหลังน้อยๆอยู่กัน สี่คน ต้นทุเรียนเรา <laughs> บ่ได้อยู่เดือนนึง แมงอันอันนั้นมากัดมันเบิดล่ะ เขาเจ้าเอิ้นแมงหยังเกาะแมงมะลีบ่ ที่มีหนวดแล้วก็ตัวเหลืองๆดำๆนะ มากัดมันเบิดพุ่นน่ะ กัดยอดมันหักเบิดล่ะ อันนี้ ถ้าเบิ่งว่าสิได้กินมากบ่ เริ่มใส่ปุ๋ยใหม่รดน้ำใหม่ มันบ่ได้น้ำเมื่อบ้านเมื่อกี้นี่ ขาใหญ่เอาคือนอนดีแท้เนาะ เอลทีน้อยนี่ ซักผ้าไว้ยังพันได้เก็บ มื้อนี้ก็กวาดบ้านถูบ้าน เฮ็ดแนวยากแนวกินเลี้ยงขาใหญ่นี่ละเฝ้ากัน ตื่นยัง เอา เอาให้จังไดวะนี่ ยังบ่ตื่นบ่ ตื่นไป หืม นอนต่อเซ้ยจนห้าโมงแลงละ นี่บรรยากาศจังซี่ล่ะ มื้อเช้านี่ค่ะพี่น้อง ครึ้มอยู่จังซี่ล่ะ แล้วก็มีลมแบบอัน ออกหัวลมไหมอะนะ บรรยากาศจังซี่เลย ว้ายทำไมยิ้มหล่อจังเลย อ่ะยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานในป้ากับลุงหน่อย สวัสดีครับผมก่อน สวัสดีครับผมก่อน เร็วๆ เอา เฮ็ดอันนี้ก่อนนี่เบิ่งแม่เบิ่งมือแม่เด้อ เฮ็ดเป็นแบบนี้นะ สวัสดีครับ เฮ็ดเบิ่งเด้อ เอา <laughs> คือแข็งจึงดึงอยู่บัดนี้ นอนตื่นไหม อ่ะเร็ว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 สวัสดีครับ เอาแบมือออก แบมือ <laughs> แบมือ เร็ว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 แบมือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำความเคารพก่อน เพิ่นอะไรเป็นทหารนะ เป็น เป็นตำรวจบ่ไงมาที่เป็นหยัง หึ ไงมาที่เป็นหยัง นอนตื่นไหมอารมณ์บ่จ่อยครับปะกับลุง ก็โก กรึก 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 <laughs> สวัสดีครับป้ากับลุงใช่ไหมยังบ่สวัสดีครับป้ากับลุงเลย เบิ่งยืนในป้ากับลุงเบิ่งดู หุ่นดีแล้วครับป้ากับลุง จ้อยสูงคือแม่ปิ้นคือพอนี้แล้วครับแม่นบ่ ว้าย <laughs> หาวนอนแล้วเบา นอนตื่นไหม เอ้ยเอ๋วเด้ พี่เทียวไปไหนครับ มื้อเช้านี้บักล่าไปส่งไอ้เอ๋วโรงเรียนบ่
ได้
ใช่ <laughs> ใช่ ใช่ครับ ครับไปไหนครับ ครับยังวันตื่นนอนบ่ ใช่ นอนตื่นไหม ปีหน้าพุ่นละน้อง แอล ที สิได้ไปโรงเรียนเปิดเทอมหน้าพุ่นละ ตอนนี้ก็สองปีกว่า เดี๋ยวสามปีพุ่นละเพิ่นสิได้ไปโรงเรียนโอ้กินขนมพุ่นนะ ตื่นมาก็กินเลยบ่เอาเซ็ตใส่เสื้อคักแท้บัดนี้ อ่ะฝากช่องกันอย่าลืม เอา <laughs> บ่ให้สวัสดีบ่ให้เว้าหยังก็ยิ้มอย่างเดียวนอนตื่นใหม่ อย่าลืม กดติดตาม ช่องแม่ปิ่น น้อง TL แอล ที และเคยลาวด้วยนะครับ สวัสดีครับเวลานี้สวัสดีครับอะ แล้วซัด นอนตื่นไหมไปแล้ว เดี๋ยวจะไว้พอกันไหมคลิปหน้า สบายดี